สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมวยจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบนะคะ จะเป็นการต่อยอดจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยหมวยจะทำเป็นลักษณะเป็นกุหลาบตูมดอกจิ๋วนะคะ จานเล็กๆ แต่เที่ยวนี้ก็จะเป็นการต่อยอดจากจากกุหลาบตูมอันนี้นะคะ เราจะทำให้ให้เป็นมีเหมือนมีกลีบกลีบเลี้ยงด้านข้างนะคะเห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะเป็นลักษณะเหมือนกลีบเลี้ยงด้านข้างด้วยนะคะ เราจะทำเป็นทูโทนก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นสีเดียวก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำกันนะคะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังเบอร์สองนะคะ กรรไกรค่ะ ไม้บรรทัด แล้วก็เหรียญบาทค่ะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนค่ะ แล้วเราก็จะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ จะใช้ทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นทูโทน สองสี หรืออาจจะทำเป็นสีเดียวก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราพับชายด้านหนึ่งลงมานะคะ พับมุมด้านหนึ่งลงมา ความยาวเนี่ย สิบ เซนนะคะ ที่เราพับลงมา แล้วเราก็จะกดหัวเนี่ยนะคะ เราจะพับลงมาประมาณ สิบ เซน แล้วเราก็จะกดด้านบนให้มันเป็นรอยพับนะคะ หลังจากนั้นเราวางไว้ก่อน สอง เส้นนะคะ ถ้าเป็นทูโทนนะให้เรานำทูโทนก็คือ สอง สีเลยนะคะ มาก่อน สอง เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งฝั่งซ้าย เส้นที่สองฝั่งขวานะคะ หลังจากนั้นให้เรานำเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราทำทูโทนนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำเส้นที่สามนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าถ้าเป็นการทำทูโทนนะคะ เราจะให้เป็นเส้นคู่ตรงนี้ให้เป็นสีเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำสีล้วนก็อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนเส้นที่สี่เราจะนำเข้าทางด้านข้าง ด้านซ้ายให้มาทะลุด้านขวา แล้วพาดมาด้านหน้า เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำทูโทนเนี่ย เอ่อ ที่เป็นริบบิ้นแนวทางเดียวกันก็เป็นสีเดียวกัน แนวขวางก็จะเป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรานำสองเส้นของเส้นที่สามเนี่ยสอดเข้ามาค่ะ แล้วเราก็จะดันกลับเข้าไปนะคะ ลักษณะนี้ แล้วเราก็ดึงเส้นที่สองดึงลงล่างนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำเหรียญบาทมาค่ะ วางค่ะ แล้วเราจะพับเส้นสั้นลงมานะคะ ข้างบนลงล่าง ขวามาซ้าย ข้างล่างขึ้นบนค่ะ แล้วก็ซ้ายมาขวา เวลาซ้ายมาขวาเราจะสอดเข้ามาในช่องนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะสอดมาอย่างนี้ แล้วเราก็ดึงนะคะ แล้วเราก็จะบีบนะคะ ทั้งสี่มุมเลยค่ะ บีบให้สนิท ให้เป็นรอยแน่นๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะกลับข้างค่ะ แล้วเราจะพับเก็บชายนะคะ เส้นสั้น พับแล้วก็สอดเลยนะคะ แล้วก็บีบไปด้วยค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เราก็จะพับแล้วก็สอดเก็บนะคะ แล้วก็บีบ เพื่อนๆที่ทำได้แล้วก็ทำ ทำต่อเลยนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลัง กำลังทำเหมือนคลิปที่แล้ว นี่นะคะ ตอนนี้คือฐานสี่ กลับข้างนะคะ ตอนนี้คือฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราโน้มเส้นข้างหน้าลงมา แล้วก็บิดแล้วก็สอด ค่ะ ตอนนี้ยังเหมือนคลิปที่แล้วอยู่นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ดูตามนะคะ เส้นข้างบนโน้มลงมาด้านหน้า บิดแล้วก็สอดค่ะ ลักษณะการสอดก็คือสอดเข้าด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าด้านข้างอย่างนี้ แล้วเราก็จะดึง ดึงให้สุดเลยนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ โน้มเส้นมาด้านหน้า บิดแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็จะดึงนะคะ หมุนค่ะ เส้นที่สี่ เส้นที่สี่ ตอนนี้เราจะมีสองเส้นนะคะ ให้เราโน้มเส้นด้านสีน้ำเงินเนี่ย โน้มลงมาเก็บไว้ก่อน แล้วเราใช้เส้นสีขาวที่อยู่ด้านหลังนะคะ โน้มมาด้านหน้า บิดแล้วก็สอดเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ตอนนี้เราได้ริบบิ้นที่มาอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งขึ้นมาค่ะ เป็นเส้นแรกนะคะ แล้วนำเส้นต่อไปเป็นเส้นที่สอง นะคะ เส้นที่สาม ก็คือทับบนทับบนมาเรื่อยๆนะคะ เส้นที่สี่ พอเส้นที่สี่เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลัง มันจะจับบิดมันด้านหน้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จับบิด ตรงนี้นะคะ เราก็จะจับบิดมาด้านหน้านิดนึงลักษณะอย่างนี้ นะคะ เห็นไหมคะ จับบิดมา ก็จะเป็นสี่เส้นอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราจับริบบิ้น แล้วก็ ม้วนลงมานะคะ มือขวาเราม้วนลง มือซ้ายก็ม้วนลงเหมือนกันค่ะ แล้วเราม้วนเสร็จแล้วเราจะค่อยๆจับตัวริบบิ้นเนี่ยให้มันมาอยู่ในแนวทางเดียวกันนะคะ ก็คือมาจับมาซ้อนกัน หลังจากนั้นเราก็จะหมุนไปด้วยนะคะ หมุนนะคะ หมุนตัวริบบิ้น หมุนไปเรื่อยๆเลย ประมาณรอบครึ่งค่ะ เนี่ยนะคะ จะได้รอบครึ่ง แล้วเราก็จะนำเส้นล่างสุดนะคะ ขึ้นมายกขึ้นมาตรงๆ แล้วสอดเข้ามาในมุมฐานตรงนี้เลยนะคะ มุมฐานของ ของ ของสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ สอดเข้ามาตรงๆเลยนะคะ สอดลักษณะก็คือเป็นเส้นตรงลงมาอย่างนี้ สอดนี่ค่ะ ริบบิ้นออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะดึง ดึงให้พอตึงๆนะคะ ก็ยังเหมือนคงเหมือนคลิปที่แล้วอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยดูแล้ว เรายกขึ้นมา แล้วก็สอดเข้ามาตรงฐาน แล้วก็เสียบเข้ามาตรงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือชายจะออกมาด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงตึงๆ เส้นที่สามค่ะ ยกขึ้นมา แล้วก็สอดตรงๆมาเลยค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นออกมาแล้วนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ หมุนแล้วก็สอดเหมือนเดิมค่ะ ดึงค่ะ ตอนนี้ให้เราดูว่าตัวริบบิ้นเนี่ย มุมอะเท่ากันไหม ช่วงโค้งเนี่ยค่ะ อย่างตอนนี้หมวยดูเนี่ย เราน่าจะใกล้เคียงกันแล้วนะคะ อาจจะมีนิดหน่อยแล้วก็ดึงไปนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามัน มันแน่นไป เพื่อนๆก็ดันออกนะคะ ให้หลวมได้ ถ้ามัน ไม่ ไม่ ไม่เสมอกันนะคะ ก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะคะ หลังจากนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าตอนนี้เนี่ย ก็ตอนนี้ก็จะเหมือนคลิปที่แล้วละ ก็คือออกมาเป็นลักษณะนี้ นะคะ คลิปที่แล้วก็จะเป็นเหมือนนี้ เนี่ยค่ะ คลิปที่ผ่านมานะคะ อันนี้ อันนี้เป็น ถ้าเราตัดแล้วจะเหมือนกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อ่า อย่างหมวยตอนนี้หมวยจะเริ่มจากเส้นสีขาวด้านบนนะคะ ให้เราบิดริบบิ้น บิดลงมาไปด้านหลัง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวหมวยจะตัด ตัดชายตรงนี้ก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะ ขอตัดชายที่เป็นชายด้านสั้นออกก่อนเลยนะคะ ทั้งสี่มุม เพื่อจะง่ายแก่การรับชมนะคะ พอเราตัดชายไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยให้เราเริ่มจากเส้น เส้นด้านบนนะคะ ของเพื่อนเป็นสี สีตามที่ของเพื่อนๆทำนะคะ ก็คือให้เราบิดลงมาด้านหลังนะคะ ลักษณะก็คือตั้งตรงแล้วก็บิดลงมาด้านหลัง พอบิดลงมาด้านหลังเนี่ยคือหนึ่งเกลียวนะคะ แล้วเราก็จะบิดอีกหนึ่งเกลียวอย่างนี้ค่ะ ถ้าจะเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นตั้งตรง บิดไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ บิดไปด้านหลัง เสร็จแล้วเราจะเอาริบบิ้นเนี่ยลักษณะบิดขึ้นแล้วก็บิดลงอีกทีหนึ่ง ให้เป็นเกลียวลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสอดไปที่จุดเดิมที่เราสอดนะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เวลาสอดแล้วริบบิ้นจะออกมาด้านล่างของเส้นอยู่ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เนี่ยริบบิ้นจะออกมาด้านล่าง เห็นไหมคะ เวลาเราจะดึงนะคะ อันนี้เทคนิคนิดนึงให้เราจับริบบิ้นตรงเนี้ย ให้ ให้ ให้มุมตรงเนี้ยค่ะ มุมของด้านหลังตรงเนี้ย มันจะพอดีเสมอกันลักษณะประมาณนี้ นะคะ มันจะมุมของ ของด้านหลังมันจะเป็นประมาณนี้ นะคะ จับอย่างนี้ เสร็จแล้วแล้วเราค่อยๆดึงด้านนี้ ดึงมา พอดึงมามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น เป็นจั่วเล็กๆนะคะ หลังจากดึงแล้วเนี่ยเราจะบิด บิดตัวริบบิ้นเนี่ยให้มันเอียงมาทางนี้นิดนึง คือเราจะ เราจะไม่ เราจะไม่ดึงตรงๆมาลักษณะนี้นะคะ เพราะดึงตรงๆเนี่ยมันก็จะ จะไม่เป็น ไม่เป็นลักษณะเป็นจั่ว เราจะดึงลักษณะดึงเอียงมาทางนี้นิดนึง เอียงของริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นที่เราดึง ดึงเอียงมาเลยค่ะ ลักษณะนี้ นะคะ ตอนนี้มันเป็นจั่ว แล้วก็ตัวริบบิ้นมันก็เฉียงนิดนึง เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นมันก็เอียงออกมานิดนึง นะคะ เราก็จะดึงเอียงอีก เนี่ยค่ะ เห็นไหม ปลายริบบิ้นก็เฉียงออกมานะคะ อ่า เรามาเริ่มใหม่ค่ะ เส้นด้านบนนะคะ หมุนลงไปด้านหลัง หมุนไปด้านหลัง เสร็จแล้วให้เราเอานำปลายม้วนกลับขึ้นข้างบน แล้วก็ม้วนลงมาข้างล่าง เป็นเกลียวสองเกลียวอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไปที่จุดเดิมนะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาที่ด้านหลังนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึง ก่อนเราจะดึงให้เราจับตรงนี้นิดนึงกดไว้เพื่อ เพื่อให้ตรงเส้นตรงนี้มันพอดีด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะดึง พอมันเป็นลักษณะคล้ายๆจั่วแล้ว ให้เราบิดริบบิ้นเอียงค่ะ เห็นไหมคะ ริบบิ้นตอนนี้มันเอียง เอียงอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะ สองเส้นเอียงกัน แล้วก็ปลายมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นจั่วเล็กๆนะคะ อ่า เอาใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาเส้นบนนะคะ ก้มมาด้านหลัง โน้มไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ตั้งขึ้น แล้วก็ตั้งลง หมุนลงอีกนี้ค่ะ นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นโค้งลง ปลาย ชี้ขึ้น แล้วก็วกลงมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็สอดค่ะ สอดจุดเดิมนะคะ จุดเดิมที่เราสอดครั้งแรกนะคะ เราจะกดตรงนี้นิดนึง ม้วนเกลียวกดตรงนี้นิดนึง แล้วก็สอดตรงๆลงมาก่อนนะคะ ตอนแรกตรงๆ นี่ค่ะ ปลายออกมาแล้วนะคะ พอดึงมาได้สักนิดนึง เราดูลักษณะเกลียว พอมันเริ่มจะเป็นปลายแหลม ให้เราบิดเอียงนะคะ อ่า เส้นสุดท้ายค่ะ ริบบิ้น โน้มไปด้านหลัง วกขึ้นมาด้านหน้า แล้วก็ไปด้านหลังอีกรอบนึง แล้วก็สอดเข้ามาจุดเดิมค่ะ อ่า ออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จับริบบิ้นตรงนี้นิดนึง เนี่ย พอได้ พอได้เป็นจั่วแล้ว เราก็จะบิดเลยค่ะ บิดเอียงค่ะ ตอนนี้เราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะมามองว่าจั่วเราใกล้เคียงกันไหม ถ้าอันเนี้ยตะกี้อันเนี้ยตะกี้มัน มันดูเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ หมวยก็เลยจะจับมันขึ้นมานิดนึง เพื่อให้จั่วมันใกล้เคียงกันนะคะ เนี่ยค่ะ จั่วมันจะใกล้เคียงกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะดูจั่วว่ามันให้มันเสมอกันหน่อยนึง อ่า โอเค ตอนนี้เสมอกันหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วกลับหลังหันค่ะ เราก็จะเก็บสอดชายของปลายที่เหลือนะคะ สอดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยค่ะ สอดเก็บทั้งสี่เส้นเลยถ้ามันมีชายเหลือนะคะ เราก็จะตัดชายนะคะ เวลาตัดระวังโดนด้านหลังนะคะ อย่างอันนี้เหลือนิดเดียว นี่ก็เหลือนิดนึง โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วดอกกุหลาบนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะเป็นดอกกุหลาบที่มีกลีบบานอยู่ข้างๆ คล้ายๆกุหลาบที่มันบานออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ กุหลาบบาน เป็นลักษณะทูโทนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการต่อยอดของคลิปที่แล้ว ก็คือคลิปที่แล้วมันก็จะไม่มีเป็นกลีบออกมาลักษณะกลีบบานนะคะ ก็จะเป็นได้รูปแบบน่ารักขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หมวยก็จะทำออกมาหลายๆสีเนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ